สวัสดีค่ะวันนี้ครัวไทยอีสานของเราจะพามาถนอมอาหารนะคะ ก็คือมะเขือนะคะ คือตอนนี้มะเขือบ้านเรานะคะกำลังราคาถูกๆนะคะแล้วซื้อมาจะเก็บ ไว้ให้กินนานๆนะคะ คือกินข้ามปีไปเลยนะคะ แล้วก็ จะทำแบบนี้นะคะวิธีง่ายๆนะคะ ก็คือล้างมะเขือให้สะอาดก่อนนะคะ พอเราล้างมะเขือให้สะอาดเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็เอาน้ำเย็นมานะคะ แล้วก็ ใส่เกลือสัก1ช้อนชานะคะ เพื่อมะเขือเราจะไม่ดำนะคะ มะเขือแช่เกลือนะคะ โอเคค่ะ ประมาณนะคะ โอเค นะคะ สูตรนี้ก็คือเป็นการถนอมอาหารเก็บไว้กินนานๆนะคะ ทีนี้เราก็หั่นมะเขือลงเลยค่ะ มะเขือแช่ลงในน้ำเลยนะคะ จะหั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ได้นะคะ เอาไว้ใส่แกงเขียวหวานนะคะ หรือว่าไว้ ผัด หรือว่าไว้แกงเลียงได้หมดนะคะ เพราะว่าอยู่คนเดียวนะคะ กิน คือมะเขือเรากินไม่ได้เยอะนะคะ เนี่ยนะคะพอหั่นเสร็จแล้วเราก็แช่น้ำเกลือไว้นะคะ สัก5นาที แล้วก็ทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ เก็บไว้ทานนานๆนะคะ เอาเข้าช่องฟรีซไว้นะคะ เอาไว้ใส่แกงเขียวหวานนะคะ อร่อยๆนะคะ มะเขืออ่อนๆนะคะ ค่ะ พอแช่เสร็จแล้วนะคะ มะเขือของเราก็จะไม่ดำนะคะ ทีนี้เราก็เท นะคะ เทน้ำออกแล้วให้สะเด็ดน้ำนะคะ ผึ่งให้สะเด็ดน้ำนิดนึงนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือวิธีถนอมอาหารเก็บไว้กินนานๆข้ามปีเลยนะคะ อันนี้น้ำแช่มะเขือเมื่อกี้นะคะ จะออกมาสีแบบนี้เลยนะคะ เขียวๆดำๆนะคะ ค่ะ มะเขือของเราก็สะเด็ดน้ำเรียบร้อยเลยนะคะ ทีนี้เราก็เก็บใส่ถุง ที่แช่สำหรับช่องฟรีซนะคะ ก็จะเป็นแบบซิปรูดนะคะ แล้วก็เก็บไว้เลยนะคะ ค่ะ เก็บใส่ถุงเลยค่ะ เอา เก็บไว้ใส่แกงเขียวหวานนะคะ หรือว่าผัดป่า ผัดเผ็ดป่าก็ได้นะคะ ตามใจชอบนะคะ ก็เรากะเอาว่าเราแกงกินเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็เก็บไว้นะคะ ทีนี้ก็ปิดนะคะ รูดซิปเลยนะคะ ถ้าเราทำกินครั้งหนึ่งนะคะ ก็ใส่ถุงเยอะๆเลยค่ะนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝารูดซิปนะคะ ชึบชึบชึบนะคะ เก็บไว้ในช่องฟรีซนะคะ เวลาเราออกมาประกอบอาหารเทใส่เครื่องแกงเลยค่ะ ก็จะสดเหมือนเดิมรสชาติเหมือนเดิมนะคะค่ะ อันนี้ก็คือวิธีถนอมอาหารนะคะ ก็คือมะเขือนะคะ เราซื้อมากินไม่ทันนะคะ ก็คือเก็บเข้าถุง แช่ช่องฟรีซได้เลยนะคะ ก็จะออกมาแบบนี้นะคะ นี่มะเขือ แช่ช่องฟรีซของเรานะคะ เก็บไว้กินนานๆนะคะ โอเค ค่ะชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครัวไทยอีสานของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ